สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ขับรถมาไกลสิฮอดอัน ปู่ทวดย่าทวดแล้วเนาะจ้ะเนาะ แบร์นโอเบนลันเด้อจ้ะเด้อ
Oberland.
แบร์นโอเบนลัน มื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวโอเบนลันเด้อจ้ะเด้อ แบร์นโอเบนลัน จังหวัดแบร์น จังหวัดของเมืองหลวงคือกันเด้อจ้ะเด้อ ขับรถมาเกือบถึง 2 ชั่วโมงเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะ ถนนในสวิตเซอร์แลนด์ก็สิบ่ใหญ่เด้อจ้ะเด้อ ถนนน้อยๆ บ่ใหญ่ นี่จ้ะ งามบ่พี่น้อง Sag nochmal Gstaad.
Gstaad.
Gstaad. สาวอุดรเว้าบ่ค่อยถืกปานใด ต้องให้บ่าวสวิตทวน <laughs> นี่แต่ว่าเห็นบ่ชัดเด้อจ้ะเด้อ โรงแรมที่แพงที่สุดในเมือง Gstaad เด้อจ้ะเด้อ Gstaad ตรงนี้จ้ะ Gstaad นี่เห็นบ่ เห็นบ่ บ่ทันเห็นพี่น้อง
Da rechts.
Und dann Tunnel. <laughs> แม่นบ่ แม่น ลอดช่องน้อยๆ บ่แม่น
Oh, das ist das.
อ๋อ Kleine Tunnel เด้อจ้ะเด้อ เขาถ้ำน้อยๆ แต่ว่าบ่แม่นถ้ำใหญ่เด้อจ้ะเด้อ ถ้ำไม่กว้าง เออ ถ้ บ่ยาวบ่เป็นบ่ใหญ่ถ้ำบ่ยาว เข้า รถเข้าถ้ำ เข้าอุโมงค์บ่แม่นถ้ำโอ้ย พี่น้องเอ้ย Sao Udon ก็ได้เนาะ รถเข้าอุโมงค์จะออกแล้วจ้ะจะออกแล้วประมาณนาทีกว่า ไม่ถึงนาที ถึงนาทีไม่ถึงนาทีครึ่งนาที
Schon.
Ja, das ist auch meine Sorte, wenn wir lieber sie dort noch ein bisschen aufpassen.
Ja. Ja, okay, aber es waren nicht alle so glücklich gewesen, dass sie nicht heim können. Wir haben ja viel nachgesehen.
Ja.
Es sind nicht alle so glücklich. Oh, logisch, sie haben schlussendlich nie so.
พี่น้องงามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย นี่จาก วิว ระเบียงบ้านปู่กับย่าเฒ่าจ้ะ วิว ระเบียงบ้านปู่กับย่าเฒ่า
Das sind die Corona-Skeptiker, die sagen, ja, die, was
งามบ่พี่น้อง
gar nicht glauben, dass es
Ja.
Ja. Das ist
Sonnenbrille. Wo ist deine Sonnenbrille พี่น้องตอนนี้ขับลงจากบ้านปู่กับย่าเฒ่าจ้ะ วิวภูเขาอยู่บนภูเขาจ้ะ ปู่กับย่าเฒ่าบ้านอยู่บนภูเขาความสูง1,300 เมตรจ้ะตอนนี้กำลังขับลงจากเขาความสูงจากน้ำทะเลจาก <laughs> พื้นดินราบ ว่าเป็นน้ำทะเลสวิตบ่มีทะเลลืมพี่น้อง <laughs> ลงไปละจ้าลงไปละ จ้า เจ้าเฮ็ดงานเขาเจ้าตัดหญ้า นี่พี่น้อง พี่น้องมันมี ลิฟต์มันมีอัน กระเช้าขึ้นไป ตรงไหนมามองไม่เห็นเลย โอ้ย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  ลงลงลงมีรถผ่านกันตรงนี่จ้ะเส้นนี้ รถผ่านรถแล่นผ่านกันบ่ได้อีหลีเด้อจ้ะ <laughs> ต้องเข้าที่หลบ ต้องหลบกัน ถ่ายเบิ่งอันกระเช้าบ่ได้กระเช้านักท่องเที่ยวขึ้นไปแต่ว่าบ่ขึ้นไปดอกมื้อนี้พี่น้อง ตอนนี้เวลามันจะ5 โมงแล้วจ้ะ ค่ะ ตอนนี้ขับรถกลับกันแล้ว บ่าวสวิตโชเฟอร์ ขับลงจะขับลง ทางแคบแคบเบิ่งพี่น้องเบิ่งทางแคบมากๆเขาเจ้าสร้างถนน เขาเจ้าเฮ็ดไหลทาง เบิ่งพี่น้องทาง ไปนำกันเลยเด้อ นี่จ้า ลงมาเลย ยังบ่ทันได้ตำเด้อนี่เด้อ ยังไม่ได้ทำ ไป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 นำกันพี่น้อง อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นคลองน้ำเด้อจ้ะเด้อ น้ำไหลจากภูเขานี่มีไปตลอดสายทางเด้อพี่น้อง นี่จ้ะ นี่น้ำ มีไปตลอดสายทางจ้ะ จะสิพาไปย่างอยู่อัน นั่น อยู่เมือง Gstaad เนาะจ้ะเนาะ ซูมก่อนซูมก่อน ดู บอกก่อน พี่น้อง โรงแรมที่แพงที่สุด ใน Gstaad
In Gstaad beim Hotel Grand Palace.
ที่ซูมกันมา แพงคักพี่น้องโรงแรมนี่ จ้ะ สวัสดีค่ะบ่าวสวิต
Ja, genau.
มามาพี่น้อง สตาร์เนาะจ้ะเนาะ โอเบลันจ้ะ พาเที่ยวชมเมืองสตาร์
Coffee Shop in Gstaad.
งามบ่พี่น้องงามบ่ นี่พี่น้อง ตรงนี้ก็เห็นมุมชัดๆ โรงแรมที่แพงขึ้นละเป็น พัน ขึ้นละ30,000ได้ไหมพันสวิต โคนักไหม พี่น้อง งามมาจ้ะ ตำกัน <laughs> ตำกันกับบ่าวสวิต ผู้ทายกับทายจ้ะพี่น้อง มีร้านช้อปปิ้งนะจ๊ะเนาะร้านขายรูปวาดจ้ะร้านขายรูปวาดร้านขายเสื้อผ้านำชุด พี่น้องเมืองราคาพี่น้องเมืองราคา850 800 950 800ถูกที่สุดเป็น150พี่น้องนี่จ้ะ950บาทละ34เด้อพี่น้องคิดเบิ่งเอาจ้ะบาทละ34 Sao Udon กะสิบ่าวสวิตอยู่ที่ไหนครับ
Ja, ไม่รู้ไปอืม
เอาขึ้นสูงเลยจ้ะนะสวยงามมากค่ะป้ายรูปหมีด้วยจ้ะเด้อเป็นสัญลักษณ์ของเมืองแบนด้วยจ้ะเด้อรูปหมีกับรูปเหยี่ยวเนาะจ้ะเนาะสัญลักษณ์ของเมืองแบนเลยจ้ะนี่โอ้ยลมพัดบ่เห็น <laughs> ลงมาลงมาลงมา <laughs> บ่ลงเป็นป้ายสัญลักษณ์รูปหมีจ้ะเป็นสัญลักษณ์ของเมืองแบนอยู่นี่กะเป็นจังหวัดของแบนเด้อจ้ะเด้อแต่ว่ามันอยู่ไกลจากตัวเมืองหลวงซื่อนี่รถถนนอันนี้แล่นถนนคนเดินเด้อจ้ะเด้ออยู่ Gstaad นี่มีจักรยานผ่านได้
อืม
แต่รถแล่นบ่ได้เด้อจ้ะเด้อถนนคนเดินร้านค้าแต่ละร้าน
Außer
ห้าง
von Huawei.
ถ่ายไปได้คุณเลย
<laughs>
<laughs> รถเบนซ์พี่น้องรถเบนซ์
อืม
งามบ่จ้ะ Gstaad
Ah, Louis Vuitton.
ลุยพี่น้องปั๊บไปช้อปปิ้ง ชอบลุยบ่พี่น้อง ชอบลุยบ่
Da kommt bei Zürich.
Zürich 2 Stunden
Mhm.
Starke 2 Stunden ได้มาเจียวหา พี่น้อง Sao Udon สิพาไปเฉิบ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 เนาะจ้ะเนาะ อันตรงนั้นรถแล่นได้จ้ะ มาถึงตรงนี้รถแล่นบ่ได้ก็คือมัน พี่น้องรถแม่ ด้านลุยพี่น้องลุยวิตอง ลุยวิตองห่อนอย่างแรงเลยพี่น้องเอ้ย ร้านลุยจ้ะร้านลุย นี่ Sao Udon ไม่ได้เอาลุยมาเด้อ <laughs> Sao Udon เอา ไม้ขึ้นคอร์ดมา ถ้าถือลุยก็สิพ่อย่างเขาร้านเพิ่นได้ยุ่นละ จ้ะร้านลุย ลุยวิตอง นะ ประมาณนี้จ้ะ เมือง พี่น้อง ร้านแต่ละร้าน ก็สิมี อุ้ย Schau mal Baustelle อันก่อสร้างจ้ะเบิ่ง นี่จ้ะ เป็ดน้อย มีป่านำ สวยงามบ่พี่น้อง ป้าชีวิตไปยืนอยู่หันนี่
Hm?
งามพี่น้อง
Bei den Namen, genau.
ฮ้อนหลายแม่นบ่
Online.
ฮ้อนหลาย อันนี้เขาเรียกอะไรไซมอนจ้ะ แหลมแหลมสปริตซ์ จิเซอร์
Diese?
เขาเรียกอะไร
Den Bau.
เป็นโบสถ์อ๋อ
Den Bau.
เป็นโบสถ์จ้ะ อาจจะเป็นขัง หินเต็นฮะเฮีย
Ja.
อันนี้ตรงนี้เป็นข้างหลังโบสถ์ แดดแห้งค่ะพี่น้องตอนนี้ ไป อันนี้เป็น เบคาเบบัง นี่คือธนาคารของ Sao Udon ธนาคารที่ Sao Udon ฝากตังค่ะ นักท่องเที่ยวก็สิหลายเนาะจ้ะเนาะ Hier ist Autofahren oder nicht, Papi? รถวิ่งไหม
Oh nein. Oh nein. Da, guck da rein.
รถไม่ วิ่งเนาะ พี่น้อง นี่จ้า นี่สัญลักษณ์ของสวิต แล้วก็ ธงชาติไทยธงชาติของสวิตแล้วก็รูปหมีสัญลักษณ์ของสวิตกับเหยี่ยว มาจะเนาะเป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์ มันบอกพี่น้อง หมูเจ้า หมูของเบา
Das hat sich so verändert.
Das ist Ecker.
Als ich das letzte Mal hier war.
พี่น้อง ดอกแครด้วยพี่น้องร้านขาย นาฬิกา ที่ห้อง พี่น้อง งามบ่ดอกไม้ พี่น้องสาวอุดร บ่ได้เว้าโม้ให้ฟังเด้อจ้ะ สาวอุดรสิให้เบิ่งราคา เสื้อผ้ารองเท้า พี่น้อง ซูมซูมซูมเบิ่งซอยกันเบิ่ง ราคาผ้าแต่ละชิ้นจ้ะ
บ่แม่นไทยบาทเป็น Swiss Franc.
ชุด บ่แม่นเงิน บาทเด้อจ้ะเป็นเงินสวิตพี่น้องเบิ่งดีๆเด้อ
<laughs>
3,920 มิด อันไหนปะปิ ตัวนี้นะจ๊ะเนาะ นี่สุดของพอนะจ๊ะนี่
อืม
นี่มิดโค้ด
ครับผม
มิดโค้ด
ครับผมแม่น
บ่แม่นติ
Oben ist unique.
อันนี้นี่นี่นี่ตัวนี้จ้ะเป็นชี้เลยมันเป็นชี้เลยเก้า เนี่ย โอ้ยเห็นบ่ชัดเนาะ พี่น้องโอ้ยมันบ่ชัดปะพี่ พี่น้องเบิ่ง เบิ่งนี่ล่ะสุด ข้างบนที่เป็นของพ่อของแม่ของอันลูก พี่น้องเบิ่ง ราคา ไม่ได้เว้าเล่นเด้3,920 Pullover อันเสื้ออัน Pullover เนาะจ้ะเขาเอิ้นหยังเนาะเสื้อไหมพรม2,250 Cotton Cloder ไอ้สามสาม เก้าร้อย 930 2,240โอ้ยพี่น้องเอ้ย เงินเดือน Sao Udon เบิดเดือน บ่ได้ใส่ดอก ก็สิบ่ได้กินดอกคันซื้อสุดหนึ่งนี่ ทุกตายพอดีพี่น้องบ่ เบิ่งเนื้อผ้า พี่น้อง พี่น้อง ตรงนี้เป็น Bahnhof เนาะจ๊ะเนาะ
อืม
ตรงนี้เป็น นี่เป็นสถานีรถไฟจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ โรงแรมนี่ใหญ่คักพี่น้องอัน บ่าวสวิตว่า ตอนฉันมายังบ่ใหญ่ปานนี้ว่าซั่น บ่าวสวิตแต่น้อยๆเพิ่นก็ใช้ชีวิตอยู่นี่ หลายเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า ปู่กับย่าทวดเพิ่นอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ แต่เพิ่นน้อยๆเพิ่นก็มาแล่นเล่น อยู่ในเมืองนี่ บัดนี้เพิ่นใหญ่ขึ้นมาเพิ่นก็เลยพุ่นล่ะจ้ะพ่อกับแม่พาเพิ่นพาไปอยู่ในเมืองหลวงใกล้เมืองหลวง เข้ากล้องนำแน่คุณใจมัน สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
อืมสวัสดีครับ
วันนี้บ่าวสวิตพามาเที่ยว เมือง Gstaad เนาะจ้ะเนาะ เมืองคนรวย เฮาบ่รวยเฮาก็มาเที่ยวได้เนาะ <laughs> ใช่ไหม
<laughs>
เฮาบ่รวยเฮาก็มาเที่ยวได้เนาะจ้ะเนาะเฮามาเที่ยวซื่อ เฮาบ่ต้องช้อปปิ้ง
ต้อง
บ่ต้องกระเป๋าหลุยส์กระเป๋าไมเคิลคอร์สอิหยังก็มีหมดแล้วเนาะพี่น้อง
อืม
<laughs> บ่ต้องช็อปแล้ว มาเที่ยวเนาะจ้ะเนาะ มาหยัง นี่จ้ะ ก็จะออกไปจั่งซี้ เมื่อกี้มันก็คนหลายโพด Sao Udon ก็เลยบ่ค่อยอยากย่างไปจ้ะ มันคนหลายแล้วแบบมันเป็น ไปนำทางแบบว่า รถน่ะจ้ะ บ่แม่นตรงนี้จ้ะรถแล่นได้ตรงเมื่อกี้นี่ รถบ่แล่นเนาะจ้ะเนาะ บ่เป็นหยังดอก ลืมยกกล้องขึ้นพี่น้องสองสาว เล็กน้อยเขาคือสิบ่มีปัญหาเขาย่างมาใส่ กล้องเฮา เฮาก็ย่างใส่เขานำมาจ้ะ นี่เป็น Bahnhof เด้อจ้ะเด้อเป็นสถานีรถไฟอยู่ไสก็คือกันเบิดล่ะเนาะสถานีรถไฟพี่น้อง บ่าวสวิต พาเที่ยวเมืองสวิตจ้ะ Oberland แบน Oberland รถบัสจ้ะ รถบัสรถบัส เอาเนาะพี่น้องบัดนี้ ลาพี่ลาน้องไปก่อน เดี๋ยวสิพาไป ถ้ามีเวลา ชาซิ สวัสดีครับ
ครับ
บ่าวสวิตพามาเที่ยว